เออ กินปากออกดาก มานี่มา หันมาหันมา เราอย่าท้อเราอย่าถอยเราต้องสู้ เพราะว่าเราเป็นเสาบัตรของบ้านนะถ้าเราถอยเราสู้หมดแรงคนข้างหลังเราก็ จะลำบาก เราต้องทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะพี่น้องเนาะ ใช่ไหม แม่ต้องทำหน้าที่ของแม่ให้ดีที่สุดใช่ไหม เอาหอบถอยก่อน หอบถอยลูกเบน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 ก่อนเบนหนี เบนก่อน เอามาใส่อีกทำไม ฮะ ถ้าเรามัวมาท้อมาถอยเราก็หมดแรง เราเป็นหัวหน้าเราเป็นเสาหลักของบ้าน เราต้องดำรงชีวิตในแต่ละวันเนาะพี่มอสนะ เราจะถอยทำไม เราจะถอยทำไม พี่มดก็ต้องกินทุกวันเนาะ ถ้าแม่หมดแรงใครจะเลี้ยงพี่มดล่ะนี่ ถ้าแม่หมดแรงใครจะดูพี่มด เพราะฉะนั้นแม่ต้องไม่หมดแรงนะ เบนมวยเบน เบนไปทางนู้น เบนลูกเบนเร็ว เร็ว คาดยาวก่อน คาดยาวก่อน ยกขาหน่อยเร็ว ยกขาหน่อยลูก ยกขา ยกขาก่อน ยก ยกขานี่ เออ ยกขานั่นนั่นไปเหยียบทำไม ยกขาเออ ยกขานะ เรื่องอยู่นะนี่ โอ้กินดีนะนี่ กิ่งไม้นี่กินดีแท้กิ่งไม้ ไม่ใช่กินตอนกลางคืนนี่ หมดแรงได้แต่อย่านานนะพี่มอส หมดแรงได้แต่อย่านานนะแม่ ผมต้องกินทุกวัน หมดได้แต่อย่านาน เอาหันหันหัน หันเลยเร็ว ผมนี่ก็กินดีนะ เออ อะไรต่ออะไรดอก มือไม้นี่ก็ไม่มีแรง หมดแรงข้าวต้มเหรอพี่มอส ไม่ให้หมดแรงข้าวต้ม หันมานี่เร็ว ยังมีคนข้างหลังที่รอแม่อยู่นะ หมดแรงได้แต่อย่านานรีบลุก ต้องดำรงชีวิตในแต่ละวันนะพี่มอส สับปะรดไปก่อนยังไม่มีหญ้าเลย นี่กินไปก่อนสับปะรดก็กินไปเถอะ เอา อร่อยไหม อร่อยครับ ท้อได้แต่อย่าท้อนานนะต้องรีบลุก เพราะเราคือหัวหน้าครอบครัว เราต้องเข้มแข็ง เหนื่อยได้แต่ห้ามท้อ ต้องรีบลุกนะดำรงชีวิตไปในแต่ละวัน ชีวิตของเราต้องอยู่ในแต่ละวัน เรามีคนที่ต้องดูแลอีกหลายชีวิตเลย เพราะฉะนั้น แม่หญิงคนนี้ห้ามท้อแล้วก็ไม่ถอย เดินหน้าสู้ต่อไป เพื่อพี่มอสเนาะเพื่อครอบครัว ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะคะช่วยติดตามพลายมอสควาญหญิงนะช่วยเป็นกำลังใจให้กับแม่ควานหญิงเลี้ยงเดี่ยวคนนี้ด้วยนะคะ ชีวิตของเราต้องดำรงในแต่ละวัน ท้อได้แต่ห้ามล้ม ท้อได้แต่ห้ามนาน เราต้องมีแรงนะคะมีกำลังใจสู้ต่อไปคู่กับพี่มอสเนาะพี่มอส คลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าพบกับแม่ควานหญิงใหม่จ้านะสวัสดีค่ะ